สิบเก้า บทธรรมบทที่สาม กลัว ตอนที่หนึ่งโน่นที่ฉันอยู่น่ะผีโคตรเยอะเลยพญานาคก็เยอะมีคนเห็นนั่นเห็นนี่ฉันอยู่คนเดียวมาเป็นปีๆสิ่งเหล่านี้ที่ว่ายังไม่เคยโผล่มาให้เห็นสักตัวนี่เขาเห็นอะไรกันเขากลัวอะไรกันบางคนบอกว่าผีน่ะข้าไม่กลัวหรอกข้ามีหลวงพี่หลวงพี่แกกลัวแทนข้าได้อยู่แล้วเออไอ้นี่เข้าท่ารู้จักผลักความกลัวไปฝากไว้กับผู้อื่นแต่ข้ากลัวนี่น้ำที่นั่นลึกตั้งร้อยกว่าเมตรจมไปเมื่อไรกลัวไม่โผล่นี่ก็กลัวไปอีกแบบน้ำน่ะมันลึกไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาอยู่ที่ตัวแกนั่นแหละความสูงไม่ถึงบางคนกลัวนรกก็มาถามว่านรกมันเป็นยังไงเหมือนในหนังไหมจึงถามว่าแกมันชั่วหรือเปล่าเขาบอกว่าเปล่าแน่ใจนะว่าไม่ได้ทำชั่วแน่นอนผมมั่งหนูมั่งทำแต่บุญทำแต่ทานมีศีลห้าประจำใจไม่กล้าทำชั่วเชื่อในพระพุทธเจ้าทำแต่ความดีเพราะผมมั่งหนูมั่งกลัวนรกมากอะไรวะฉันละงงกับไอ้พวกนี้พวกแกเคยเห็นนรกหรือเปล่าเปล่าเคยไปหรือเปล่าเปล่ารู้จักคุกไหมรู้จักเคยเห็นด้วยตาตัวเองไหมอืมเคยเห็นแต่ในหนังสือได้ยินแต่ชื่อยังไม่เคยเข้าไปเห็นข้างในจริงๆสักทีแกฆ่าคนขโมยของอะไรหรือเปล่าไม่เคยเลยมันเป็นบาปไม่กล้าทำแกเป็นอย่างนี้แกกลัวเขามาจับแกเข้าคุกไหมโอ้ยไม่กลัวหรอกไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยจะมาจับได้ยังไงนั่นแหละคำตอบที่แกถามฉันน่ะแกตอบให้ฉันฟังแล้วแล้วแกกลัวอะไรกลัวทำไมมันแย้งและสับสนมั่วในตัวเองแกเป็นคนดีคิดว่าไม่ทำชั่วนรกนั่นแหละกลัวแกมันหนีหายไปไม่กล้าเจอแกหรอกนั่นจิ้งจกแกกลัวไหมกลัวแกลองเดินเข้าไปหามันสิว่ามันกลัวแกหรือว่าแกกลัวมันฉันว่ามันวิ่งหนีแกขี้หดตดหายยิ่งกว่าแกกลัวมันด้วยความขยะแขยงคนเราทำดีเพราะเหตุแห่งความกลัวตกนรกนั่นแหละถูกแต่ไม่ใช่กลัวนรกโดยไร้เหตุผลไม่รู้อะไรนี่มันอาการหลงทำดีแล้วกลัวนรกจะไปทำทำไมทำชั่วเพราะไม่กลัวนรกหรืออย่างไรถึงได้ทำกันงั้นแกทำชั่วดีกว่าชีวิตจะได้ไม่ต้องกลัวนรกดูสิคำพูดในการสื่อมันจะขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาคนเราพยายามทำงานทำด้วยความขยันเพราะกลัวจนก็ไอ้คนที่มันขยันทำมาหากินมันไม่อับจนอยู่แล้วจะกลัวจนทำไมคนเรามันเฝ้าหวงแหนทรัพย์สินเพราะกลัวมันหายก็เฝ้ามันอย่างดีดูแลอย่างดีสักอย่างมันจะหายไปได้ยังไงดันไปกลัวมันอีกการป้องกันก่อนผลเกิดก่อนเหตุเกิดนั้นเป็นสิ่งที่ควรสิ่งที่ถูกแต่ไม่ใช่ทำไปด้วยความกลัวอันเกิดจากอำนาจแห่งความหลงเราทำไปด้วยมีหน้าที่ที่ต้องกระทำทำไปตามหน้าที่ทำไปด้วยอำนาจแห่งความจดจำด้วยความเชื่อและศรัทธาอย่างนี้น่าจะถูกแต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีอยู่แล้วดันไปกลัวฝ่ายตรงข้ามของมันด้วยความหลงคนทำดีก็ไม่ต้องไปกลัวนรกนั่นแหละน่าจะตรงคนขยันก็ไม่ต้องกลัวอับจนนั่นแหละน่าจะถูกถ้าทำดีแล้วดันกลัวนรกไอ้นี่เนี่ยมันหลงแล้วขยันแทบตายแต่กลัวจนฉันว่ามันทำแม่งทำแม่งฉันกลัวนั่นฉันกลัวนี่กลัวแม่งทุกอย่างโดยไม่รู้ว่ากลัวไปทำไม พยายามทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามในสิ่งที่กลัว ก็กลัวอยู่นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าวิตกจริต ต้องแก้ด้วยการทำสมาธิจิต สมาธิจิตต้องทำยังไง ถ้าอธิบายก็โน้น ยาวอีก คนเรากลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น คาดคิดและคะเนสุ่มเดาเอา ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ พระราชาสร้างเมืองเขาต้องสร้างกำแพงล้อมเมืองไว้ก่อน เพราะเขากลัวข้าศึกเข้ามารุกราน แต่เมื่อกำแพงเสร็จแล้วพวกเขาก็สบายใจไม่ต้องกลัวข้าศึกต่อไป เพราะยังไงก็มีกำแพงกั้น